กองทัพเมฆไฟพร้อมโจมตีบุ้มบุ้มเอ๊ เราโจมตีเมืองตะวันตกแพ้แล้วเฮ้ย กองทัพตะวันตกเจ้าพวกขี้ขลาดจะไม่มีทางสู้พวกข้าได้หรอก
เห็น
แก่นแก้วทำแบบนี้ได้ไงเจ้าแมวนิสัยไม่ดี
ฮะ โถเอ้ยเมฆก็แค่ของเล่นแค่เนี้ยทำใหม่ก็ได้
เราอุตส่าห์สร้างเมืองจำลองตามแบบกรุงศรีอยุธยาทำตั้งหลายชั่วโมง
โอ้ เมฆรู้จักบ้านเมืองสมัยอยุธยาด้วยเหรอ
ครับผมไปเห็นมาโอ๊ยในหนังสือประวัติศาสตร์ของคุณปู่นะครับ
อืมเก่งมากเลยหลานค้นขวายหาความรู้ด้วยตนเอง แล้วนี่มีอะไรบ้างล่ะเล่าให้ปู่ฟังหน่อยสิ
อันนี้หัวเมืองชั้นใน
อืม
แล้วก็อันนี้หัวเมืองชั้นนอก
อืม
หัวเมืองชั้นในก็แบ่งเป็นชั้นเอกโทตรีจัตวา
อืม โอ้ยน่าสนใจแล้วเมฆกับตะวันรู้ไหมว่าทำไมถึงมีการแบ่งกันแบบนั้นน่ะ
ทำอะไรนะตะวัน
ถามได้ก็จะไปดูที่กรุงศรีอยุธยานะสินายนะแอบไปคนเดียวใช่ไหมถึงได้รู้เรื่องพวกนี้
เปล่านะเราไม่ได้ไปคนเดียวสักหน่อย
ฉันไม่เชื่อต้องไปดูให้เห็นกับตา
รอด้วย
พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท พุทธศักราช สองพันหก รัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
โอ๊ย
อุ้ย เบาๆสิเมฆ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วผู้ชายสองคนนั้นเป็นใคร
ตอนนี้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยเดิมเข้ากับพระนครศรีอยุธยาเมื่ออาณาเขตบ้านเมืองกว้างขวางขึ้นประชาชนก็หลากหลายเลยต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินจึงแบ่งเป็นฝ่ายสมุหนายกและฝ่ายสมุหพระกลาโหม
ขอรับ
เมื่อข้าไปสมุหพระกลาโหมก็ดูแลฝ่ายทหารอย่างพวกเจ้าทุกคนส่วนฝ่ายพลเรือนของทั้งหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกก็ให้สมุหนายกเป็นผู้ดูแล ต่อไปนี้ประชาชนทุกคนต้องมีสถานภาพหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเองเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองเป็นสำคัญ เสียงแมวเหรอทำไมในท้องพระโรงมีแมวเจ้าไปดูทีสิ
ฮะ
ขอรับ
แย่แล้วรีบหนีกันเถอะ
อ้าวเด็กๆนี่ขอรับ
หรือจะเป็นไส้ศึกรีบไปตามจับตัวมาสอบสวนทูลความบัดเดี๋ยวนี้
ขอรับ
เฮ้ย ทำยังไงดีอะไม่มีทางไปต่อแล้ว
ฮึ นี่
แก่นแก้วได้เวลาเปิดประตูมิติหรือยัง เฮ้ยทำไมต้องไปเปิดตรงนั้นด้วยเนี่ยหวาดเสียวจัง
รีบไปกันเถอะ
นี่อ๋ออ๋ออ้าว เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
ห้ามทำพังอีกละ
อืมดึกแล้วไปนอนได้แล้วเมฆ
ครับขอแม่จดบันทึกก่อนแล้วจะรีบเข้านอนนะครับคุณปู่
โอเคฝันดีนะเมฆนะเออปู่ไปมั่งละเออ
ในสมัยอยุธยาพระมหากษัตริย์ทรงปรับปรุงรูปแบบการปกครองเพื่อให้ดูแลประชาชนของพระองค์ได้อย่างทั่วถึงเพิ่งรู้ว่ามีการแบ่งระบบเป็นฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหารมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเรามีสมุหกลาโหมและสมุหานายกช่วยทำงานให้กับพระมหากษัตริย์ยาวนานประมาณสี่ร้อยปีเพราะในหนังสือของคุณปู่บอกว่าการปกครองแบบนี้ใช้ต่อไปจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า
ทำไมผู้หญิงจะชนะผู้ชายไม่ได้ฮะ
ก็
ไม่รู้เหรอว่าในสมัยก่อนก็มีนักรบที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะใช่ไหมคะคุณปู่
ใช่จ้ะ
นั่นไงนั่นไงกองทัพของสมเด็จพระสุริโยไทย
จึงสะอึกช้างของพระองค์ขวางช้างพระเจ้าแปร พระองค์ทรงรบบนหลังช้างอย่างกล้าหาญ
ฮะ
โอ้